ไปได้กี่มัดแล้วครับเร็วๆ
หลายมัดแล้วค่ะตกขี้ตม
เด็กๆช่วยขนกล้านะครับวันนี้ครับผม โอ้
แล้วไม่พี่
ไปเลยครับ ขนมาขนมาแม่จี บรรยากาศยามเย็นนะครับ ถอนกล้าวันนี้ จะดำพรุ่งนี้ โอ้ย เด็กๆช่วยขนมัดกล้าไปเร็วๆครับ ไปขนครับ ไปทางนี้ โอ้ได้กี่มัดแล้วครับ
ป้าเมื่อกี้จริงไหลตก
ไปเลยครับ ขนมาขนมาเร็วๆฝนจะตกแล้วมา ขนมาขนมาครับ โอ้เก่งจังเลยครับ ขนมาเลย
ก็ที่มันเปิด
หิ้วมาครับ ให้เด็กๆช่วยขนกล้านะครับบรรยากาศยามเย็นวันนี้ถอนกล้าเราน่าจะพอแล้ว น่าจะ100 มัดแล้วครับตกเผื่อไว้เยอะ วันนี้ เดินครับเดินครับระวังล้ม หิ้วมาหิ้วมาไป หิ้วมาตรงนี้ครับ เก่งมากครับหิ้วมาแล้วหิ้วตรงนู้นแหละครับน้ำมนต์หิ้วกับน้องมาแล้วหิ้วตรงที่ไกลๆนะครับ มาเร็ว เก่งจังเลย โอ้หิ้วมาครับ ได้เวียกเลย มาเลยครับมาเลยหิ้วมาเลยวางไปเอามาอีกครับ เก่งดี เด็กๆช่วยหิ้วมัดก้านะครับบรรยากาศยามเย็นเราจะไถตะกร้าแล้ววันนี้ โอ้โหเก่งจังเลย มาครับใกล้เสร็จแล้ว มาครับ วันนี้เราก็จะมาถอนกล้านะครับผมพรุ่งนี้เราจะปักดำกันแล้ว มีเด็กๆมาช่วยหิ้วมัดกล้านะครับ บรรยากาศก็ดีมากไม่ร้อนเลยวันนี้
ตอนนี้เย็นมากเลย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เย้
เยอะมาก ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำมันหน่อยนะคะ